Read Around ครับคุณ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Read Aloud นะคะ เรายังอยู่กับเคล็ดลับความงามของสาวๆ กับหนังสือเล่มนี้ค่ะ เคล็ดลับผิวใสสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ
จากช่วงที่แล้วนะคะเราก็ได้เกริ่นกันถึงผลิตภัณฑ์พอกหน้าค่ะซึ่งก็มีอยู่หลายชนิดด้วยกันนะคะที่ให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันออกไปค่ะสาวๆหลายคนก็คงอยากจะรู้กันแล้วล่ะค่ะถ้าอย่างนั้นไปชมด้วยกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่แผ่นพอกหน้าหรือมาร์คชีทที่สาวๆนิยมกันค่ะโดยผลิตภัณฑ์ชนิดนี้เภสัชกรท่านหนึ่งได้บอกว่าแผ่น whitening พอกหน้ามีสารบำรุงผิวที่ทำให้ผิวขาวใสเข้มข้นกว่าเซรั่มมากโดยเฉพาะในวันที่ตากแดดแรงมานั้นเขาแนะนำให้ใช้เป็นอย่างยิ่งค่ะส่วนครีมพอกหน้าชนิดลอกออกนั้นสามารถใช้ร่วมกันกับโทนเนอร์โลชั่นน้ำนมหรือเซรั่มได้ซึ่งวิธีการก็เริ่มจากทาโลชั่นบำรุงลงบนใบหน้าก่อนจากนั้นทาทับด้วยครีมพอกหน้าซึ่งครีมพอกหน้านั้นมีคุณสมบัติในการปิดผนึกสูงจึงสามารถดันสารบำรุงให้เข้าไปในผิวได้มากและเมื่อลอกครีมพอกหน้าออกยังช่วยดึงขี้ไคลที่ไม่ต้องการออกมาอย่างนุ่มนวลอีกด้วยค่ะ
มาต่อกันที่โคลนพอกหน้าค่ะ โคลนพอกหน้ามีคุณสมบัติในการดูดสิ่งสกปรกที่อุดตันในรูขุมขน และในขณะที่โคลนเริ่มแห้ง ผิวหนังของเราจะถูกดึงให้ยกกระชับเต่งตึงขึ้น ทำให้หลังการพอกหน้าด้วยโคลน รอยย่นระหว่างคิ้วและร่องแก้มจะบางลง ซึ่งถ้าคุณเลือกใช้ผลิตภัณฑ์พอกหน้าอย่างชาญฉลาด สภาพผิวของคุณก็จะกระจ่างใสได้อย่างใจค่ะ ส่วนใครที่มีโอกาสได้ไปใช้บริการที่สถานเสริมความงามเกี่ยวกับผิวหน้านะคะ ก็คงจะได้มีโอกาสขัดหน้าแล้วก็นวดหน้ากันมาบ้างแล้วล่ะค่ะ
ซึ่งหลายคนบอกว่าเป็นการช่วยทำให้เซลล์ผิวที่เสียนั้นถูกกำจัดออกไปแล้วยังสร้างความรู้สึกผ่อนคลายให้กับผิวหน้าของคุณได้อีกด้วยค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีศาสตร์ในการดูแลใบหน้าที่น่าสนใจอีกด้วยค่ะ นั่นก็คือการนวดกดจุดบนใบหน้านะคะ ซึ่งเขาบอกว่าให้ผลดีกว่าการนวดใบหน้าปกติค่ะ แต่จะดีกว่าในด้านใดนั้นเราไปอ่านพร้อมๆกันค่ะ หนึ่งในกิจกรรมเสริมความงามที่สาวๆชื่นชอบก็คงจะเป็นการนวดหน้า ซึ่งให้ผลดีในการผ่อนคลายกล้ามเนื้อบนใบหน้าค่ะ แต่ถ้าคุณอยากจะให้เลือดบนใบหน้าไหลเวียนดี ผู้เชี่ยวชาญไม่แนะนำนะคะ เพราะการนวดหน้านั้นเปรียบได้กับการถูไปทั่วใบหน้า โดยไม่เน้นที่จุดใดจุดหนึ่งทำให้ไม่มีแรงกดไปในจุดที่ทำให้เลือดไหลเวียนโดยตรงด้วยเหตุนี้การกระตุ้นให้เลือดบนใบหน้าได้ไหลเวียนสะดวกได้ดีกว่า ก็คือการกดจุดบนใบหน้านั่นเองค่ะ ได้ดูภาพวิธีการกดจุดบนใบหน้าจากหนังสือเล่มนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าแต่ละแบบนั้นทำได้ง่ายๆไม่ยากเลยล่ะค่ะเอาเป็นว่าพี่จะให้น้องหนิงลองทำดูนะพี่จะอ่านแล้วน้องหนิงก็ทำตามค่ะเริ่มจากอย่างนี้ค่ะ
ดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้น้องหนุ่งหนิงนะคะหายใจออก
หายใจออก
แล้วใช้นิ้วชี้กดตามแนวใต้กระดูกโหนกแก้ม ค้างไว้3วินาทีค่ะ
ค้างไว้3วินาที
จากนั้นหายใจเข้า
หายใจเข้า
แล้วค่อยๆผ่อนคลายนิ้วออก โดยกดจุดไล่จากด้านในขยับออกมาทางด้านนอกค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหมคะพี่ย่อม
ใช่ค่ะเรื่อยๆเรื่อยๆ เป็นยังไงบ้างคะน้องหนิงรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้โหพี่ย่อมคะรู้สึกถึงความผ่อนคลายบนใบหน้านะคะแล้วก็ยังรู้สึกได้ถึงเลือดที่ไหลเวียนบนใบหน้าอีกด้วยค่ะ
ช่างเป็นวิธีที่ง่ายจริงๆเลยใช่ไหมคะน้องหนุ่งหนิงและในหนังสือเล่มนี้นะคะเขายังบอกวิธีกดจุดบนใบหน้าไว้อีกหลายแบบด้วยค่ะ
ค่ะ แต่อีกสิ่งหนึ่งนะคะพี่ย่อมที่น่าแปลกใจนะคะก็คือจำนวนครั้งของการกดจุดนั้นก็ให้ผลที่แตกต่างกันอีกด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะในหนังสือเขาบอกเอาไว้นะคะว่าถ้ากดจุดเป็นจำนวนครั้งเลขคี่เนี่ยนะคะจะทำให้เส้นประสาทบนผิวหน้าเนี่ยตื่นตัวผิวพรรณกระชุ่มกระชวยค่ะ
แต่ถ้าเรากดจุดบนใบหน้าเป็นจำนวนครั้งเลขคู่เส้นประสาทบนใบหน้าของเราจะเข้าสู่สภาพหลับและทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายค่ะ
มาถึงเรื่องกลุ้มอีกเรื่องหนึ่งของผู้หญิงนะคะนั่นก็คือเรื่องฝ้าค่ะซึ่งเป็นภัยร้ายทำลายผิวนะคะสาเหตุของการเกิดฝ้านั้นก็มีอยู่ด้วยกันหลายข้อค่ะและหนึ่งในจำนวนหลายๆข้อนั้นก็คือเรื่องของความเครียดค่ะ
ค่ะ
เมื่อเรารู้สึกเครียดมากๆจะเกิดอนุมูลอิสระในร่างกายมากฮอร์โมนในเลือดที่ไปกระตุ้นเมลานินก็จะหลั่งออกมาและกระตุ้นให้เกิดฝ้าขึ้นใหม่หรือทำให้ฝ้าเก่าเข้มขึ้นยิ่งถ้าเครียดมากบางครั้งเพียงชั่วข้ามคืนก็ทำให้ฝ้าเข้มขึ้นได้ทันทีเลยค่ะซึ่งวิธีแก้ไขก็คือต้องกินวิตามินซีมากๆเพราะเมื่อเวลาที่เรารู้สึกเครียดวิตามินซีในร่างกายจะถูกใช้ไปกับสมองและหัวใจดังนั้นเราจึงควรรับประทานวิตามินซีเข้าไปทดแทนหรือจะทาผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของวิตามินซีเพื่อช่วยในการลดฝ้าก็ได้เช่นกันค่ะ
ส่วนศัตรูตัวร้ายที่กระตุ้นให้เกิดฝ้าก็คือแสงแดดค่ะ แต่ถึงอย่างไรก็ยากที่เราจะหลีกเลี่ยงได้ แต่ก็มีวิธีป้องกันฝ้าได้นะคะ ซึ่งวิธีการก็คือหลังจากที่โดนแสงแดดเป็นเวลานาน ให้ใช้ผ้าขนหนูที่ห่อด้วยน้ำแข็ง หรือถุงเจลเย็นประคบบนใบหน้า ซึ่งนอกจากความเย็นจะช่วยบรรเทาอาการอักเสบแสบร้อนของผิวหนังได้แล้ว ความเย็นยังช่วยในการยับยั้งการทำงานของสารที่ก่อให้เกิดฝ้าได้อีกด้วยค่ะ ต้องบอกค่ะว่าแต่ละเคล็ดลับนะคะ ฟังดูแล้วเนี่ยทำได้ง่ายแล้วก็ยังไม่ต้องลงทุนสูงอีกด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะบางครั้งนะคะ เรื่องของความสวยความงามก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งผลิตภัณฑ์ราคาแพงเสมอไปค่ะ
ขอเพียงแต่เรานะคะมีวิธีการดูแลตัวเองที่ถูกต้องนะคะ ออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารที่มีประโยชน์ เพียงเท่านี้ความสวยก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วล่ะค่ะ
และหากคุณผู้ชมท่านใดได้นำเคล็ดลับจากหนังสือเล่มนี้ไปใช้แล้วเกิดผลอย่างไรนะคะ สามารถที่จะเขียนมาบอกกับเราได้ที่ readaround@cs.com ค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะคะ พรุ่งนี้คุณผู้ชมอย่าลืมกลับมาติดตามหนังสือน่าอ่านนะคะ ทางช่อง Money Channel กับเราสองคนค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ